อันนี้คือปูม้า ที่หมักหมมได้เต็มที่แล้ว อันนี้วันที่วันน่าจะวันที่สามแล้ว ความเค็มก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับ
อยากกินตีนไก่อะ
ไม่อยากกินตำตีนไก่
อยากกินตีนไก่
ตีนไก่แบบไหนทอดหรือว่ายังไงที่ไปเปื่อยๆ
ที่แบบกินตีนไก่ไปเปื่อย
แบบที่ตดทำไหม
หึ
ที่แบบตาตดทำใส่ไอเนี่ย
อืม
น้ำน้ำยาหนมจีนอะ
บางครั้งก็กินกับ
เออโทรไปบอกตาตดดีกว่า
บางครั้งก็กินกับพวกโชยุอะตอนนั้นหนูกิน
คือยังไงไม่เข้าใจ
ตอนนั้นหนูกินกับพี่แอมอะ
หมายถึงว่าตีนไก่ต้มเปื่อยๆใช่ไหม
ป่าป่าไม่ไม่ตอนนั้นหนูกินแบบไม่ผสมอะไรเลยอะ
อ่าอ๋อมามาเข้าใจไอ้ที่แล้วทีนี้เขาก็
เพราะตอนนั้นมันไม่มีมันเหมือนแบบมันเป็นกล่องเปล่า
อืม แล้วหนูไปเอามาจากไหนญาติญาติญาติต้มเหรอ
ได้ลา
ๆป้าติ๋มน่าจะซื้อมามั้ง
ทำไมยายลาทำไม ดูกระดองปู เสร็จพี่ป๊อปทั้งหมด อือหือแซ่บ.